สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูโบ๊ท คณกรอมรวรชนนท์ กับบทเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด แปด มาตรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตรากลมกันนะครับ มาตรากลม มาตรากลมคือคำหรือพยางค์ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำมาตรากลม ให้นักเรียนนะครับสังเกตคำที่คุณครูขีดเส้นใต้นะครับ นุ่มนิ่ม ชมรม ชุมนุม ติดตาม ปกแฟ้ม เสื่อมโทรม มูมมาม ไอศกรีม ห้อมล้อม ร่วมด้วยช่วยสังเกต จากภาพผลไม้อะไรสะกดในมาตรากลม จากภาพนะครับจะมีผลไม้ทั้งหมด ห้า ชนิดนะครับ ให้นักเรียนช่วยคุณครูสังเกตนะครับว่ามีผลไม้ชนิดใดบ้างที่สะกดด้วยมาตรากลมหรือมีมอม้าเป็นตัวสะกด ถ้าคำคำนั้นนะครับมีสองพยางค์ พยางค์ใดพยางค์หนึ่งสะกดด้วยมาตรากลมก็สามารถนำมานับได้นะครับใครคิดว่ามีหนึ่งชนิด สองชนิด สามชนิด สี่ชนิด หรือทั้งหมดครับ ห้าชนิดเลย สังเกตดูดีๆนะครับ คำที่สะกดด้วยมาตรากลมตอนนี้นะครับคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้คำตอบในใจแล้วนะครับ ลองมาดูกันว่าคำตอบของนักเรียนกับของคุณครูจะตรงกันหรือไม่ นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ผลไม้นะครับที่สะกดด้วยมาตรากลมจากภาพมีทั้งหมด สาม ชนิดครับ หนึ่งคือมะยมนะครับคำว่ายม ยอโอมอยม สอง มะขาม ขออามอขาม และสามคำว่าส้มครับ ใครตอบถูกบ้างครับทั้งสาม เก่งมากนะครับ พบกันนะครับในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ